สบะดี้ที่น้องสูบๆสุบป่นเนาะสุงของสุบบอลพ่อพอก็แม่น้องเหนื่อยเจนจาวเจนเครื่องที่เนาะในซองหนึ่ยซาลาดทำมาใกล้ๆดูมือก่อนก็เบิ่งใบยไงนี ใบผักขี้เล็กพี่น้องเอ้ต้มชามน้ำแล้วชามน,าน,น้ำสีน้ำแล้วคือสีบลโคมดอกเนาะสีมากแกงแาบนี้คุณน้องเลยถ้าสีตั้ก่อนกแกงแกงนี่มีมตั้อันน่ะเขาเบื่ออะไรกับใบย่านางหรือกับมะพริกใช่แล้วเลยสีตั้ใบผักขี้เล็กแาบนี้บางคนกะไม่อยากตั้มกะแกงเป็นใบเลยก็ได้ มักนีตั้งูหมักไี้ตานก่แกงเนาะเกไปชมตอนแกงเลยนกย้านะใส่น้าายลหมักน้าลอยใส่น้าตามกตีตีให้คิเลขกลังเขากันก่อน น้ำซีไลทด้วยะพอได้สดใสลามองเใสยังไงกันยังไกันยังน่ยเออใส่ลงไปอลายบตบจกเนาะ ข้ก่อนขมันหน่อยถ้าจะซืมอีกเนาะพี่น่อมีน้ำเค็มน้ำนะกะวันซิ้งไนะข่เนาะวันซิ้งไข่กับน้ำเค็มพี่น่อไอใส่ลงไปทอของปาดเลยด้มาเอากำลังผดพี่น่อเดี๋ยวห้าต้องขาล่นดุดูเผื่อไม่ อ๋อแเขาเบื่อติดติดหมอนะไหวไผ่ใหม่หมอพดทั้งแห้งก่อนเลยฮะจังส่ปุ่งเนาะพี่น้องปุ่งหนุนสาดใส่ปลาแดกใส่แปะนวอันนี้หมอกำลังพดบอกรบอกรโดดยลูกกำลังใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ยต้องปลาแดกใส่ ลูกซากเออ่ะหลุมตาตาเกินเมฆลองหนุ่ยเออจะหลุมใส่เป็นงัวพี่น้องใส่เป็นงูแรกห้องกระเชยพักหน้าตู่พี่น้องเอย เสียงน้องหนุ่ยพี่น้องเอ้ยก็อยู่ตลาดก็อยากขึ้นมากขึอนอยากขึ้นโต๊ะก็เลยเขึ้นก็เลยหายบวมขึ้นขึ้นใช้พัดนักตูนลงไปเลยแล้วเอาก็ซิบแบบนี้พี่น้องซิมรสชาติจะเป็นอะไรออกมาอะไรเนาะพี่น้องเเเาดึง แล้วพี่น้องแล้วแล้วเป็ดฉี่เฉ็บหอยทาไปกินบบดนี้เพาะทาบึงทาส้มตอนกินเนาะพี่น้องเนาะแนบเหมือนก่นน้องหนุ่ยพี่น้องเอ้กินบองแตงก็บวยก็บวยอยู่างสบายดีพี่น้องมาพี่น้องเห็นเห็นเี่อ้อยยังสบายดีมารู้อ่ะนะเออโอ้ยคนหู ออมขี้เล็กพี่น่อออมขี้เล็กอมขี้เล็กกับขวดจิ๋อพี่น้องมีนุ้งหักับเส้พี่นอะเด้อพี่น้องมาเด้ออันน้นยเอ้ยจิโป่งครัพี่น้อรัมันเด้พี่น้องเลยลาเาเอยจิอเกงไปขี้เล็กเสนอะไรพี่น้องมามาพี่น้องมาหนังควายพี่นยซักก็ไดังงัวงควายเลยใช้ในหมอเดียวกัน แย่ในน่นองนเท่าไงทั้งนังงวนนะังควยนาพี่น่องที่ thở แร่น่องีีพี่น่องมันแช่บนาดกระถางที่หลอพรกระงเล็กนงที่หลอเพร,ร,ร,ราะพโทษกกาไปร้ารพีเน่อห่อเมือนเงได้ปลาสือ <cười> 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 đó. À. Nhảy, mình bắt tụi nó, con nó chữ à? con nhảy, <laughs> <laughs> <tốt> <laughs> ừ. người na, phải pháo này. nón bảo cốc có người, cháu phải người được Mày đấy đâm ra gì nó phía nào này đâm về đơn điệp về nà cụ hàng mình sẽ đi thảo lúc thì họ phục cho cái gì vậy nhưng mình ví dụ lên nhau cái hàng mình thì nào tham กทมไปว่าไงนเปิดเนาะกทมไปอะุงเทพุงเทพมหานครนี่แต่ว่าีัว่ากทมออยงเดนก็เคยไปอีกที่อะกทมเหมนเคยไปประเทศไทยสัหน่อยไปแข่งกับสารุมานไปออส

เคยไปหลายปีามาเคไปดำน้จ่ะลงเรืไปกรับเคยไปนะมหอกผีนี่นอทแถวใกล้ๆนี่ะพี่ังนะหล้านี่แหใกล้ๆเทนมนห ไปอยู sucking, ่เป็นเดือนนี่น้องเป็นปีนีน้องมันจะไปเฉยเนรอมันจะไปอยู่ห้องไปละซิบก๋อมเหอะกลับมาขาแหงก็วันช่องนี่น้องเฉดเป็นวันแลวอยู่ไหน้องหนุ่ยเนี่ยโทรศัพท์พี่น้องเลยขาล้มแล้วนั่งซัดเลยไม่พี่น้อง ตัวเสบตัวปวนชิดเดะบึงพอน้องหนุ่ยกินข่าวพุเดียวแล้วมันลูกเช้ามาอ่ะนะปวนหงาโทรศัลท์ับพี่น้องเอ้ยอยากเล่นมันน่ากลพี่น้งอันใ่ายมากเธอได้เห็นกะบแอบเดียวนี่พี่น้อง जाग उठ जाएगी लेकिन आवाज 还能给你做啥？上课。 ตักพี่น yeah, ้องเลยไม่ตาตาตักน้องหน่อยสบายดีพี่น้องกันคอนเสิจบคลิปไปพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเองจากนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังห่งใจให้แม่น้องหน่อยคลิปต่อไปพี่น้องขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะงเอฟซีที่ติดตามแชร์มาตลอดพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พีดพากันได้ก็ขอโทษขออภัยน้ำลายแล้วพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้อง